สวัสดีค่ะ yaiphong chanel นะคะ วันนี้ก็พามาเลี้ยงวัวเหมือนเดิม คนเลี้ยงวัวเนาะ นู่นวันนี้เอามายี่สิบสองตัว รวมทั้งเจ้าวากิวด้วย นี่ ยี่สิบวันยี่สิบกว่าวันมั้งนะตัวนี้ นี่วากิวนู่น ก็หญ้าเริ่มหมดแล้วนะคะเขาเกี่ยวข้าวกันแล้ว ว่าจะเอา ออกไปทุ่งนาก็เขา เกี่ยวยังไม่เสร็จกันเนาะ ก็เลย มาเลี้ยงที่สวนก่อน ก็ไม่มีอะไรนะคะคลิป พาดูวัว เพราะว่าคนเลี้ยงวัวก็ไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไร ไม่ค่อยมีความรู้ ก็เลยถ่ายคลิป เลี้ยงวัวให้ดู ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กด เป็นกำลังใจให้ยายพองด้วย ไม่มีสาระอะไรหรอกค่ะ เลี้ยงวัวอย่างเดียว ไม่ค่อยมีสาระ ก็พาชมธรรมชาตินะคนเลี้ยงวัววันวันหนึ่ง ทำอะไรบ้าง นั่งดูวัวอย่างนี้เลยค่ะแล้วก็หา หญ้าให้วัว ก็ตอนนี้ก็วัวถูกเนาะ ถูกมากก็ยังไม่ขาย รอ น่าจะปีหรือสองปี ระยะยาวมาก คนเลี้ยงวัวนี่ต้องทำใจเนาะ ต้องทำใจ หาหญ้าให้เขากิน ลงแรงอย่างเดียวค่ะลงทุนก็ลงอยู่นะลงทุนแบบ ปลูกหญ้า แล้วก็ ซื้อฟาง ก็ ซื้อยามารักษาเขาเนาะ ฉีดยาฉีดยาบำรุงฉีดยาถ่ายพยาธิ ตัวนี้ก็เกิดใหม่ ก็เป็นกำลังแรงใจให้คนเลี้ยงวัวทุกคนนะคะ ถ้าใครชอบแบบคลิปเลี้ยงวัวก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ พามาดูเลี้ยงวัวตรงนี้แหละทุกวันวันวันก็ไม่ได้ ทำอะไรมากหรอกเลี้ยงวัว ทำอะไรไม่ได้ ถ้าทำก็วัวคือไม่อิ่มเลย ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ